สวัสดีครับพบกับช่าง toytrick นะครับคลิปนี้มีงานพลาสติกโมเดลนะครับเป็นค่ายจีนนะครับเป็นค่ายใหม่เลยนะครับตัวงานเนี่ยชื่อ The Legion of Thor นะครับเป็นงานพลาสติกโมเดลนะครับต้องเอามาประกอบเองนะครับตัวนี้นะฮะได้การสนับสนุนนะครับจากเพจ pudam นะครับใครดูคลิปและสนใจอยากจะลองประกอบดูบ้างนะครับลองไปติดต่อที่เพจ pudam ดูครับสำหรับตัวงานนะครับให้ของมาค่อนข้างที่จะครบเลยนะครับก็จะมีเป็นคู่มือนะครับหนึ่งเล่มเป็นภาพสีนะครับแล้วก็จะมีเป็นระบบไฟมาให้หนึ่งชิ้นนะครับเป็นไฟ แอล อี ดี นะครับแล้วก็พร้อมแบตเตอรี่ด้วยนะครับเป็นเบอร์ เก้าสองเจ็ด นะครับหนึ่งก้อนนะครับแล้วก็จะมีเป็น decal น้ำนะครับแล้วก็จะมีเป็นผ้าคลุมนะครับมาให้หนึ่งชิ้นนะครับขาดแค่ Action Base แค่นั้นเองนะครับนอกนั้นมาครบๆเลยนะฮะ สำหรับขั้นตอนการประกอบนะครับทุกคนอาจจะเจอปัญหานะครับที่ Body Unit นะครับขั้นตอนที่สองนะครับอยู่ประมาณหน้า ศูนย์ห้า ในคู่มือนะครับมันจะเป็นการประกอบชิ้นพวกนี้นะครับเป็น สองหนึ่ง สองสอง นะครับเป็นชิ้นพวกนี้นะครับมันจะค่อนข้างที่จะแข็งนะครับมันอาจจะทำให้เจ็บนิ้วนะครับเวลาประกอบนะฮะก็ใช้เป็นตัวหล่อลื่นนะครับใส่เข้าไปนิดนึงนะครับมันจะทำให้ประกอบง่ายขึ้นนะครับของผมเนี่ยตอนประกอบก็ไม่คิดว่ามันจะแข็งหรืออะไรนะผมก็ยัดเข้าไปเลยแต่ว่าพอยัดเข้าไปเนี่ยมันค่อนข้างจะเจ็บนิ้วนะครับค่อนข้างที่จะแข็งนะครับในขั้นตอนพวกนี้นะครับแต่ว่าพอผ่านขั้นตอนพวกนี้ไปนะครับหน้าต่อๆไปจะไม่เจอปัญหานี้นะครับก็ระวังกันนิดนึงนะฮะแล้วก็สำหรับการประกอบนะครับส่วนใหญ่เนี่ยผมจะประกอบชิ้นส่วนหัวก่อนนะครับดู detail ความหล่อนะครับแล้วก็ชิ้นส่วนหัวด้านบนเนี่ยนะครับตรงนี้สามารถเปิดได้นะครับแล้วก็จะเห็นเป็นแผงวงจรนะครับแล้วก็จะเป็นระบบไฟนะครับไอจุดสีดำตรงนี้นะครับคือสวิตช์สำหรับกดให้มันมีไฟติดขึ้นมานะครับนี่นะฮะก็จะติดแบบนี้นะครับแต่ว่าพอเราใส่ฝาเนี่ยมันจะมีเป็นสวิตช์อีกอีกอันหนึ่งนะครับเป็นปุ่มกดอยู่นะครับก็เป็นการออกแบบที่ค่อนข้างจะดูโอเคอยู่นะครับคือไม่ต้องเปิดฝาก็ได้นะครับจริงๆกดจากสวิตช์ข้างบนนี้ก็ได้สามารถเปิดไฟได้แบบนี้นะฮะนี่ เสียดายนะครับให้มาแค่หนึ่งจุดนะครับจริงๆถ้าเกิดมีตรงหน้าอกอีกสักจุดหนึ่งเนี่ยโหแจ่มเลยนะครับมันเป็นตรงหน้าอกเป็นชิ้นสีนี้เหมือนกันนะครับแต่ว่าเขาไม่ได้มีระบบไฟที่หน้าอกมามีแค่ตรงหัวแค่นั้นเองสำหรับชิ้นนี้นะครับเป็นชิ้นลำตัวท่อนบนนะครับกับตรงเอวนะครับก็จริงๆข้างในเนี่ยมันจะมีเป็นโครงอยู่นะครับแล้วก็จะมีกลไกจุดขยับอยู่นะครับพอเราติดชิ้น part เกาะเข้าไปเนี่ยมันก็จะสามารถเห็นนะครับการขยับของชิ้น part เกาะนะครับนี่นะฮะเห็นไหม มันจะมีการขยับแยกตัวกันอยู่นะครับสำหรับชิ้น part พวกนี้นะครับแล้วก็ตรงหน้าอกนี้สามารถขยับได้ นะฮะ นี่แบบนี้นะครับแล้วก็ตรง part เอวนะครับสามารถขยับได้เยอะแยะเลยนะครับเป็นจุดขยับที่สามารถขยับเพิ่มเติมได้นะครับเวลาเราจัดท่าต่างๆเนี่ยนะครับเนี่ย ประมาณแบบนี้นะครับข้างหลังก็จะประมาณนี้ ตรงนี้นะฮะสามารถเปิดได้นะครับไว้ใส่ backpack นะครับนี่ช่องอยู่ตรงนี้อันนี้เป็นชิ้นส่วนแขนนะครับเวลาเราขยับงอแขนเนี่ยมันก็จะมีเป็นกลไกซ่อนอยู่นะครับกลไกมันก็จะทำงานนะครับเป็นลูกเล่นซ่อนอยู่นะครับเวลาเราขยับนี่ สำหรับชิ้นนี้นะครับเป็นชิ้นขานะฮะก็เวลาเราขยับนะครับงอขาอะไรต่างๆเนี่ยนะครับมันก็จะมีเป็นจุดขยับนะครับกลไกทำงานนะฮะก็เดี๋ยวลองขยับให้ดูนะครับ เนี่ยนะครับชิ้นนี้ก็ขยับตามนะฮะเนี่ยเห็นไหมมีการเปิดออกมานะครับชิ้นนี้ก็ นี่เปิดออกมานะครับ ประมาณอย่างนี้นะฮะนี่ ประกอบเป็นตัวเสร็จเรียบร้อยนะครับนี่นะฮะก็ถือว่าเป็นหุ่นที่ตัวใหญ่นะครับในสเกลหนึ่งต่อร้อยนะครับแล้วก็ข้อต่อต่างๆนะครับถือว่าทำได้ดีนะครับไม่มีชิ้นส่วนไหนหลวมนะครับหรือว่าหลุดง่ายเลยนะครับเดี๋ยวลองเขย่าให้ดู ถ้าเกิดชิ้นส่วนต่างๆมันไม่โอเคเนี่ยนะครับป่านนี้มันก็น่าจะหลุดน่าจะร่วงแล้วนะครับแต่นี่ถือว่าแน่นทุกจุดเลยนะครับแล้วก็ชิ้นส่วนแขนขานะครับแกนข้อต่อต่างๆเนี่ยมันจะมีเป็นจุดที่มันสามารถล็อกได้อยู่นะครับดูคู่มือนะครับมันจะมีวิธีหมุนให้พวกแกนแขนขามันล็อกนะครับก็ถือว่าออกแบบมาได้ดีนะครับสำหรับตัวนี้นะฮะ ในส่วนของจุดขยับนะครับเวลาเราขยับจัดท่าเนี่ยบางทีเราอาจจะต้องประคองในส่วนของเอ่อแกนของจุดขยับเอาไว้นิดนึงนะครับเพราะว่ามันเป็นข้อต่อที่ค่อนข้างแน่นนะตัวนี้นะครับอย่างตรงแขนเนี่ยเวลาเราจะยกแขนเนี่ยเรายกเลยไม่ได้นะเราต้องแบบยกไอ้ตรงหัวไหล่ขึ้นก่อนนะครับแล้วก็ค่อยปรับตรงนี้นะฮะ เนี่ยมันจะฝืดมากอันนี้ผมใส่เป็นวัสลีนเอาไว้นะครับมันจะได้ไม่ไม่ไม่แน่นมากไม่งั้นอ่ะมันเสี่ยงตรงแกนแกนข้อต่อเนี่ยมันอาจจะขาดได้นะครับเพราะว่ามันค่อนข้างแน่นนะครับแล้วมันก็ฝืดมาก เนี่ยขนาดใส่แล้วนะเสียงยังขนาดนี้เลย เนี่ยยกแขนต้องยกอย่างนี้ก่อนนะครับแล้วค่อยปรับมันนะฮะแล้วก็กางแขนได้แบบนี้นี่นะฮะ ขยับให้ดูคร่าวๆนะครับเพราะว่าจริงๆมันไม่ใช่หุ่นที่จะมาขยับเล่นได้แบบอิสระแบบหมายถึงแบบไม่ได้ขยับง่ายอ่ะแกนของมันเนี่ยข้อต่อของมันแต่ละจุดเนี่ยมันค่อนข้างที่จะฝืดมากนะครับแต่ว่ามันก็เป็นข้อดีเวลาเราถืออาวุธจัดท่าอะไรพวกนี้มันก็จะค้างท่านั้นผมยังไม่มั่นใจเลยว่าไอ้ค้อนอันเนี้ยนะครับเนี่ยเป็นค้อนของเขาเป็นอาวุธชิ้นเดียวที่เขามีมาให้นะครับเป็นอาวุธแบบถือนะฮะมันค่อนข้างจะหนักนะผมไม่รู้ว่ามันจะถือได้หรือเปล่ามันก็มีลูกเล่นประมาณนี้ เห็นไหมเวลาตรงนี้มันหมุนใช่ไหม โทษทีเสียงแหบอีกแล้ว <laughs> นะครับเนี่ย ตรงนี้ก็จะเด้งขึ้นมาด้วย แล้วตรงนี้ก็จะกางเข้ากางออกได้นี่ นี่แบบนี้นะครับค้อนอันใหญ่ขนาดนี้เลยนะครับมันค่อนข้างที่จะหนักนะครับไม่รู้ว่าตัวหุ่นจะถือได้ไหมแต่ว่าข้อต่อด้วยข้อต่อแบบนี้เท่าที่จับดูมีสิทธิ์จะถือได้นะครับถ้าเกิดข้อข้อมือไม่หลวมนะข้อมือแบบไม่ไม่ง่อยอ่ะน่าจะถือได้นะครับเดี๋ยวลองถือให้ดูนะฮะแต่ว่าในส่วนของจุดขยับคร่าวๆให้ดูประมาณนี้ก่อนมันจะมีประมาณอย่างเงี้ยนะครับหลายจุดเหมือนกันตรงขาก็ค่อนข้างจะแน่น ไอ้ขาเนี่ยค่อนข้างจะมีน้ำหนักนะแล้วก็อ่ะลองยกอย่างนี้ดูแล้วก็ลองเขย่าดูถ้ารูดก็แสดงว่าข้อต่อไม่ดี แต่นี่ไม่มีรูดเลยนะครับค้างท่าไหนท่านั้นเลยถือว่าข้อต่อเขาแน่นใช้ได้นะครับก็จะมีเป็นจุดที่หลุดง่ายบ้างนะครับในบางจุดอย่างตรงกระโปรงด้านหลังอะไรพวกนี้นะครับมันเป็นแค่อย่างนี้เองเนี่ยมันเป็นแค่จุดเสียบแบบนี้เองนะครับมันก็อันนี้รับได้เข้าใจได้ว่าทำไมมันถึงหลุดง่ายนะครับอันนี้เป็นปกติของการที่ประกบแบบนี้นะครับแต่ว่าส่วนอื่นอ่ะแน่นหมดนะครับก็อย่างยกขานะครับเนี่ยเห็นไหมไม่ขาไม่หลุดนะครับแล้วก็งอขา อืมนี่งอได้ขนาดนี้เลยหุ่นเทอะทะขนาดนี้ดูประมาณนี้นะครับในส่วนที่ต้องห่วงเนี่ยคือในส่วนของมือนะครับแต่ว่าข้างนี้ผมยังใส่ไว้ไม่ไม่สุดนะครับข้างนี้ใส่ไว้สุดแล้วมันก็ค่อนข้างแน่นแหละไอ้ข้างนี้ที่ใส่ไว้ไม่สุดเนี่ยเพราะว่ามันต้องถอดมือนะครับมาใส่มาถือค้อนนะฮะใส่สุดเดี๋ยวจะถอดยากนะครับเดี๋ยวผมลองถือค้อนให้ดูนะครับแล้วลองติดแพ็คหลังให้ดูนะฮะการใส่มือนะครับเพื่อที่จะถือค้อนนะครับมันจะค่อนข้างลำบากนะครับแนะนำให้ถอดเป็นชิ้นแบบนี้มานะครับแล้วก็ค่อยเอามือเข้าไปใส่นะครับมันจะเป็นแยกชิ้นมานะมือเนี่ยนะครับเป็นแยกชิ้นมาทั้งหมดสามชิ้นนะครับคือถอดชิ้นนี้นะครับเป็นชิ้นนิ้วสามนิ้วประกบกันมานะครับแล้วก็นิ้วชี้อีกนิ้วหนึ่งนะครับแล้วก็ใส่เข้าไปมันจะใส่ง่ายกว่านะครับถ้าเกิดใส่ทั้งๆที่มือติดอยู่กับตัวหุ่นเนี่ยลำบากแน่นอนนะฮะถือค้อนให้ดูนะครับแบบนี้นะครับก็ถือว่ามันถือได้นะครับไม่ได้แขนรูดนะครับข้อต่อค่อนข้างที่จะดีนะครับก็เข้าใจได้ว่าทำไมถึงทำไอ้พวกข้อต่อมาแน่นขนาดนี้ในส่วนของแขนนะครับมันก็สามารถถืออาวุธที่มันมีน้ำหนักได้นะครับค้อนนี่หนักนะไม่ใช่เบานะครับก็ถือได้นะครับลองเขย่าเขย่าดู มีรูดลงมานิดนึงก็ยังยังถือว่าดีอะนะครับถ้าเป็นพวกงานประเภทอื่นเนี่ยบางทีข้อต่อแบบที่มันไม่แน่นเนี่ยอาวุธขนาดนี้ก็คือต้องเท้าพื้นอย่างเดียวนะครับหรือไม่ก็ไม่สามารถถือได้เลยแต่ว่าตัวนี้ถือได้ถือว่าข้อต่อแจ่มเลยนะฮะทีนี้นะครับก็ติดแพ็คหลังนะครับเปิดชิ้นหลังนี้ขึ้นมานะครับ นี่นะครับแล้วก็เอาแพ็คหลังติดเข้าไปนะครับมันจะมีเป็นเดือยสำหรับเสียบอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็เสียบเข้าไป นี่นะครับเสียบเข้าไปเรียบร้อยนะฮะ เหลือผ้าคลุมนะผ้าคลุมยังไม่ได้ใส่ ไอเสียบอะไรพวกนี้นะครับเสียบได้นะครับแต่ไม่รู้ว่าจริงๆยืนได้หรือเปล่า ยืนได้แต่คงต้องจัดท่าแบบให้มันน้ำหนักมัน balance นะฮะ นี่ เอาเอาเอาค้อนเท้าไว้ก่อน เดี๋ยวเรื่องยืนต้องมาหาวิธียืนอีกทีหนึ่งแต่ว่ามันติดได้ทุกอย่างนะครับ แล้วก็น้ำหนักค่อนข้างเยอะนะฮะไม่มีหลุดไม่มีหลวมไม่มีกระเด็นหลุดง่ายเลยนะครับ ถือว่าใช้ได้นะฮะในส่วนของอุปกรณ์ที่มีมาทั้งหมดนะครับ ตัวหุ่นสามารถติดได้เลยนะครับ อันนี้นะครับก็เป็นในส่วนของผ้าคลุมนะครับ ที่เขาแถมมาให้เป็นผ้านะครับ แล้วก็รู้สึกจะเป็นเป็นผ้ายืดด้วยนะครับ แล้วก็จะมีเป็นลวดดัดนะครับ อยู่ในตามขอบอะไรพวกนี้เพื่อให้ดัดรูปทรงได้นะครับ เป็นผ้าแล้วก็จะมีตัดเป็นริ้วๆมาแบบนี้นะครับ อันนี้คือตัวอย่างที่เขาใส่เรียบร้อยแล้วนะครับ ด้านนี้ก็เหมือนกันนะครับนี่ใส่แล้วก็เท่ดีนะครับ แล้วก็ข้างในจะเป็นวิธีการใส่นะครับ ก็ถือว่าละเอียดดีนะ คือสอนวิธีใส่นะครับ เพราะว่าเท่าที่ดูเนี่ยถ้าเกิดใส่เองก็คือน่าจะงงอยู่ประมาณหนึ่งนะครับ มันจะเป็นรูแบบนี้นะครับ ก็ คือถ้าเกิดใส่เองโดยไม่ดูวิธีใส่เนี่ยก็งงนะว่ารูอะไรวะนี่เขาบอกวิธีใส่มาให้เลยนะครับนี่นะฮะก็จะเป็นขั้นตอนนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกอะไรอย่างนี้นะครับรู้สึกว่าจะต้องถอดแขนด้วยนะครับนี่มีการถอดแขนด้วยนะฮะเดี๋ยวลองใส่ดูครับใส่ผ้าคลุมเสร็จเรียบร้อยนะครับได้แบบนี้นะครับก็สามารถติดได้นะครับแล้วก็อย่างที่บอกครับในผ้าคลุมเนี่ยมันมีเป็นลวดดัดอยู่นะครับแล้วก็สามารถจัดท่าจัดทางของผ้าคลุมให้มันเฟี้ยวฟ้าวได้แต่ว่าสำหรับคนที่ตั้งโชว์โดยไม่มีตู้กระจกนะครับผมว่าไม่ควรจะเอาผ้าคลุมมาใส่นะครับเพราะว่ามันค่อนข้างจะสะสมฝุ่นนะครับแล้วก็ในส่วนของการยืนเนี่ยนะครับก็ยังเป็นตัวผมยังไม่มั่นใจเลยว่ามันจะยืนได้ดีแค่ไหนนะเพราะว่าถ้าเกิดยืนแบบถือค้อนแบบเนี้ยมันไม่มีฐานด้วยนะครับจริงๆถ้าเกิดมีฐานมาด้วยเนี่ยจะคือ perfect เลยตัวนี้นะครับนี่ก็ใส่ผ้าคลุมได้ประมาณนี้นะครับคืออุปกรณ์ที่ให้มาทุกชิ้นนะครับใส่ได้จริงหมดนะครับแล้วก็ในส่วนของ decal น้ำนะครับผมยังไม่ติดนะครับผมมีความคิดว่าอยากจะทำสีนะครับแต่ว่าต้องรออีกยาวๆเลยเพราะว่าตอนนี้ภรรยาท้องอยู่นะครับผมก็ทำสีในบ้านไม่ได้ต้องรอแบบจนจนลูกคลอดออกมา <laughs> ถึงจะได้กลับมาทำสีทีหนึ่งในส่วนของ decal ผมก็เลยไม่ติดนะครับก็เลยเป็นการต่อดิบหลังๆจะเป็นการต่อดิบหมดเลยต้องขออภัยด้วยนะครับใครที่ ชอบดูทำสีเล็กๆน้อยๆหรือว่าอยากเห็นแบบติด decal อะไรพวกนี้นะครับก็ต้องขออภัยล่วงหน้าเลยนะครับแล้วก็สำหรับความสูงของตัวนี้นะครับจะอยู่ที่ประมาณนะครับผมว่าจะตรงเท้านะครับถึงจุดสูงสุดของเขานะครับในการยืนท่านี้นะครับก็ จุดสูงสุดเนี่ยน่าจะเป็นจุดที่ปลายของตัวค้อนนะครับอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบแปด เซนครึ่งนะครับโดยประมาณนะครับก็คร่าวๆนะฮะสรุปตามความเห็นส่วนตัวนะครับตัวนี้นะครับมันมีทุกอย่างที่งานพลาสติกโมเดลแบบหุ่นแบบนี้ควรจะมีนะครับมันขาดแค่ action base นะครับจริงๆมันน่าจะแถมนิดนึงนะครับเพราะว่าเวลายืนแบบติดพาทั้งหมดนะครับโดยเฉพาะเวลาถือค้อนเนี่ยมันยืนยากนะครับถ้าเกิดมี action base เนี่ยมันจะช่วยให้ตั้งโชว์สวยกว่านี้นะครับแล้วก็งานพลาสติกนะครับดีนะครับไม่เจอขี้พลาสติกส่วนเกินนะครับหรือว่าผิวพลาสติกยุบไม่เรียบนะครับงานพลาสติกโอเคเลยนะครับในส่วนของจุดขยับลูกเล่นตามตัวเนี่ยหรือว่าลูกเล่นของอาวุธเนี่ยทำออกมาได้ดีนะครับแล้วก็ในส่วนของดีไซน์ตัวหุ่นเนี่ยผมเฉยๆในส่วนของพวกหัวอะไรพวกหน้าอกอะไรพวกนี้ผมไม่ค่อยชอบนะผมชอบแบบผมยังติดการดีไซน์ของพวกกันดั้มอะไรพวกนี้ผมชอบหุ่นแบบแนวนั้นมากกว่านะครับแล้วก็ในส่วนของการออกแบบนะครับลูกเล่นนะครับหรือว่าการประกอบเนี่ยถือว่าทำออกมาได้ดีนะครับคือผมก็ไม่เคยประกอบงานที่มันมี ลักษณะการติด part ชิ้นเกาะอะไรแบบนี้นะใครใครอยากรู้ว่ามันเป็นยังไงลองซื้อซื้อมาเล่นเองนะครับจะรู้ว่าไม่ค่อยเจองานประกอบแบบนี้สักเท่าไหร่นะครับแล้วก็ในส่วนของโดยรวมนะครับภาพรวมทั้งหมดเนี่ยถือว่าควรจะเสียเงินซื้อนะครับสำหรับคนที่ไม่เล่นงานจีนเนี่ยผมอยากให้ลองเปิดใจนะครับงานจีนนะครับในปัจจุบันที่เขาผลิตงานของตัวเองเนี่ยคุณภาพมันไปไกลมากนะครับใครที่สนใจนะครับลองไปติดต่อนะครับเพจ pudam ดูนะครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้นะครับสวัสดีครับ